สกอร์สูงต่ำฟุตบอล Monday Night ก็หลากหลายหน่อยนะครับบอล เดนมาร์กโปรตุเกสแล้วก็ตุรกีบอลเดนมาร์กเป็นคู่โคเปนเฮเกนกับนอร์ดเชลลันนะฮะ ตีหนึ่งคืนนี้ครับที่บ้านโคเปนเฮเกน10 นัดในทุกรายการไม่แพ้ใครครับแล้ว6นัดล่าสุดโคเปนเฮเกนยิงคู่ต่อสู้ได้และโดนคู่ต่อสู้ยิงครับนั่นหมายความว่าเกมรุกก็ดีเกมรับรู้ครับพร้อมโดนนะ2นัดหลังก็ชนะลิงบี้ 2-1 ในบ้านตัวเองและบุกชนะดินาโมมินส์ในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก 2-1 เหมือนกันนะฮะนอร์ดเชลันครับ16 เกมนี่ยิง 29 ประตูเสีย 26 ประตูประตูรวมฮะ55 ลูกเฉลี่ยแล้วในแต่ละเกมจะมีประตูเกิดขึ้นเมื่อนอร์ดเชลันลงสนามนะฮะ 3.44 ประตู3นัดหลังก็กดไป 7 แต้มครับล่าสุดชนะอาอุส 1-0 ในบ้านตัวเองโคเปนเฮเกนเนี่ยเป็นบอลที่พร้อมได้พร้อมโดนนะนอร์ดเชลันก็เรื่องปกติแล้วในการทำสกอร์สูงเพราะฉะนั้นคู่นี้นะแมวคาดว่าจะยิงได้ด้วยกันทั้ง2ฝ่ายและสกอร์รวมไม่ต่ำกว่า3ลูกแน่ไม้กั้น 2.75 ครับก็จัดได้เลยสำหรับสกอร์สูง
เล่นข้ามปีลุ้นข้ามปี สะสมรางวัลของคุณ ยิ่งเล่นมากยิ่งได้ลุ้นรางวัลใหญ่ iPhone เงินสดและอีกมากมาย รวมมูลค่ากว่า 4 ล้านบาท เล่นเลยที่
@BAANPB.
วิตอเรีย กีมาไลส์กับกิลวิเซนเต้ครับบอลโปรตุเกสไม้กั้นไม่สูงนะฮะ 2.25 ก็ตี 1:45 นาทีครับกีมาไลส์อยู่ที่6ฮะชนะ5เสมอ3แพ้3หลังจากไม่แพ้ใครมานานก็เรียบร้อยฮะออกไปเสร็จซันตาคาร่าครับ0-1 สกอร์ค่อนข้างจะจุ๋มจิ๋มตลอดนะฮะ11 เกมพวกเขายิงได้แค่12ประตูแล้วก็เสียไป11ประตูส่วนกิลวิเซนเต้แพ้มา3นัดติดเพราะฉะนั้นเกมนี้ฮะกิลวิเซนเต้ต้องไปเยือนด้วยความรัดกุมระวังเอาไว้ก่อนนะฮะดังนั้นคู่นี้ครับบอกเลยครับยิงกันยากแนวโน้มว่าจะไปทางสกอร์ต่ำเฟเนร์บาเช่กับกาเซียนเทปนะฮะไม้กั้นอยู่ที่ 3.25 ครับเที่ยงคืนครับสำหรับ บอลตุรกีซูเปอร์ลีกเฟเนร์บาเช่เป็นรองจ่าฝูงตามกาลาตาซาราย6แต้มนะแข่งมานัดหนึ่งต้องชนะเท่านั้นนะเพื่อจะบีบเป็น3ชนะ9เสมอ2แพ้1เลยฮะ สถิติดุดันนะครับแล้วก็ชนะมา4เกมรวด4เกมที่ว่านี้ยิงได้15ประตูครับนั่นหมายความว่ายิงเฉลี่ยเนี่ยต่อนัดนี่เกือบ4ประตูเลยล่าสุดก็บุกไปชนะเคเซริสปอร์ครับ6-2 เอดินเชโก้ดูซานทาดิชจอมเก๋า2คนนี้ยิงไปแล้วคนละ7ลูกนะฮะนำดาวซันโวของทีมอยู่ด้วย กาเซียนเทปนะอยู่ที่13เล่นไป12นัดยิงไป18ประตูเสีย18ประตูก็เฉลี่ยนัดหนึ่งยิง 1.5 แล้วก็เสีย 1.5 ครับรวมแล้ว3ประตูต่อนัดก็ถือว่าเป็นทีมสกอร์สูงทีมหนึ่งเลยครับฟอร์มล่าสุดชนะอิสตันบูลบาซักเซเฮียครับ3-0ในบ้านตัวเอง ก็นั่นหมายความว่า4นัดหลังชนะไป3แล้วกาเซียนเทปก็ถือว่ามีดีเลยนะฮะกำลังฮอตนะ4นัดชนะ3น่าจะสู้กับเฟเนบาเช่สนุก คู่นี้เฟเนบาเช่ได้มามองว่าต้องมี 3-4 ประตูฮะถ้ากาเซียนเทปช่วยยิงลูกหนึ่งก็โอ้โหยิงง่ายเลยฮะเพราะฉะนั้นแนวโน้มมาสกอร์สูงแน่ครับบอลตุรกีคู่นี้นะ สูง2คู่นะฮะโคเปนเฮเกนกับนอร์ดเชลันแล้วก็เฟเนบาเช่กับกาเซียนเทปต่ำคู่เดียวครับบอลโปรตุเกสครับวิตอเรีย กีมาไลส์กับ กิลวิเซนเต้ครับ